สวัสดีค่ะอยู่กับ GG นะคะ วันนี้นะคะจะมา เล่นเกม P Hunter นะคะ ซึ่ง มีแค่สี่คนนะคะ ในเซิร์ฟนี้นะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เย้ โอเคค่ะ โจทย์ของเรานะคะคือสัตว์นะคะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะวาดอะไรดีนะ อืม อ่ารู้แล้วจะวาดอะไรดีนะคะ เราจะวาดเป็นนกนะคะ เออ นกหรือเป็ดดีวะ เอานกแล้วกันเนาะ โอเค ไปดูกันเลย ถ้ามัน เอ่อ ผลงานออกมาดีนะคะ ต้อง ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า วาดไม่สวยจริงๆนะคะ เติมอะไร เฮ้อ ไม่มีตังค์ นะคะ พอดีว่าเมื่อกี้พี่ถามว่า จะ ออกไปซื้อหูฟังใหม่ไหม ก็เลยบอกว่าไม่เอาอะ ที่จริงมีนะ ขี้เกียจออกไป แล้วตอนนี้ฝนก็ตกแล้ว อะไร ไม่ เออ นี่คือเป็ดนะจ๊ะ โคตรจะจ้อยเลย <laughs> เกมนี้นะคะ เป็นที่นิยม หรือเปล่า นี่ กาบกาบกาบ ร้องเพลงอะไรของฉันเนี่ย แบบเหมือน เหมือนเหงาอะ นะคะ ถ้าว่างนะก็จะหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ว่างจริงๆนะคะ แต่ที่จริงเราก็อยากจะชวนเพื่อนมานะคะ ก็มี น่าจะมีคาวาอี้มาร่วมด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ไม่ว่างนะ ถ้าว่างนะคะก็จะเอา พวกเขามานะคะ วันนี้เอาแค่สองโจทย์พอไหม นะ ลงพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้วันอะไร วันอังคารนะคะ ลงพรุ่งนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้ว เย้ วาดเป็ดเหรอคะ ใช่ค่ะ วาดเป็ดค่ะ เฮ้ย เขาจะให้คะแนนเราหรือเปล่าวะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลาก็ต้องลอยมาพ่อในคลองไม่ห้อยมือบา นะคะ เสร็จแล้ว เฮ้ย มันจะได้ไหมวะ เฮ้ย คนนี้วาดสวยอะ เฮ้ย วาดสวยดีนะ เฮ้ย วาดสวยอะ แต่ว่าช้างสีชมพูนะคะ ไม่เข้ากันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาตัดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ กดไม่ติด โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครจะได้ไปเนาะ เรา ถ้ายังไม่มีใครให้เรา เราก็ไม่ให้นะจ๊ะ อ่ะ <laughs> อันนี้นะคะ เราให้ตามความจริงนะ อ่ะ เขาชนะนะคะ <laughs> อยากจะร้องไห้เนี่ย มันจะมีใครวะ เย้ ยิปปี้ฮูเร่ ได้สองนะ บวกสอง ฮะ อ่อนแอก็แพ้ไปนะคะ โอ้ย เหมือนด่าตัวเองเลยอะ อะไรเนี่ย แหลกอะ โอเค ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ นะคะ ชื่ออะไรเนี่ย U เอ้ย Y U K I นะคะ เออ ช่าง ช่างมันเถอะ แล้วโอเคค่ะ แล้วประโยคนี้นะคะ จะเป็นประโยคที่สองนะคะ ซึ่งเป็นประโยคสุดท้ายเนาะ เพราะว่าแบตใกล้หมดแล้วนะคะ แบตเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ เอง ครับบาย อ๋อ ห้องนี้นะคะ ไม่มีคนนะคะ เดี๋ยวออกไปหาห้องใหม่นะ โอเคค่ะ แบบอยู่ๆโจทย์ก็มาเป็นของเรานะคะ อันนี้เป็นห้องเดิมนะ อันนี้โจทย์อยู่ๆแบบเจ้าของเซิร์ฟออก แล้วพวกเรา เรา จี จี ก็กลายเป็นว่า เป็นเจ้าของห้องนะคะ แล้วก็นี่เป็นโจทย์สุดท้ายจริงๆนะ โอเค อะไร ฮะ โอ้ยมีตั้งเจ็ดสิบสองคน นะคะ มีแล้ว โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เพราะว่าแบตเหลือห้าแล้วทุกคนเห็นไหม โจทย์สุดท้ายนะคะ จะทำให้สวยนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่านะ โอ้โห คนอื่นเขาแบบไปเสื้อกันแล้วว่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ญาติ ญาตินายเป็นโปเกมอนเหรอนุ่นนะ ญาติเรานะคะ เอ้ย ผู้ปกครองของเรานะคะ มัดผมจุกเนาะ อันจะวาดแม่อย่างเดียวนะคะ ขี้เกียจวาดพ่อ ถ้าพ่อมาดูคลิปจะว่าเราไหมวะเนี่ย เฮ้ย ขี้เกียจวาด วาดพ่อเหรอ อะไรวะเนี่ย ที่จริงก็เปล่าเลยนะคะ ก็แค่แบบ แบตใกล้หมดแล้วนะ โอ้ยตัวเพียว เพียวลิคือ อ้าว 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 แลก อ้าว โอเค มันแหลกบ่อยจังวะ โอ้ย แม่กำลังเอามือไขว้หลังไว้นะคะ โอเค แม่จ๋า <laughs> ว่าแล้วคิดถึงแม่ เออ ตามแม่แบบนี้ แมว แบบ <laughs> หน้าแม่งยิ้มแบบ ฮะ มีอะไรลูกอะไรประมาณเนี้ย อะไรอะนายว่าอะไรอะนาย โอ้ย ลงสีเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่มีนะจ๊ะ เออ สีนี้ดีกว่า โอเค สีเนื้อสีจืดๆหน่อยนะคะ อืม ไงล่ะจ๊ะ ฉันมีลูกทำ YouTube ด้วยแหละ ลูกผมก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคุณหรอก เออ ที่จริงแล้วจีจีไม่ได้ทำ YouTube นะคะแม่ อ๋อเหรอ และลงคลิปมันคืออะไรอ่ะ ก็แค่ลงคลิปเล่นๆนะแม่ เฮ้ย บางคนสวยมากเลยนะคะ ดูจีจีดิ แบบ เออ มองอะไรเฮ้ย อ้าวเชี่ย โอเคเรียบร้อย ผามบาม โอ้ เหนื่อย อ้าว มีคนอยู่สองคน อ้าว อีกคนนึงอ่ะ มึงไม่ให้กูใช่ไหม ไปตายซะเหี้ย ขอโทษนะคะสำหรับคำหยาบนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ อี พี สอง ของเราด้วยนะคะ โห เดินทางมาถึง อี พี สอง อย่างรวดเร็วนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เย้ โอเค โอ้ย อยากพูดยาวๆอ่ะ โอเค บ๊ายบาย